ฮ่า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 วู้ฮู้ นี่ที่นี่ Elephant โชว์ช้างโอ้โหนี่จะมาโชว์ช้างกันไหนดูยะยะ โอ้ นี่ โอ้โห ไงนี่ดูโอ้ อย่างเท่อะ โอ้ยกขาได้ด้วยดูดิ โอ้เจ้าช้างนี่มันฉลาดมากดูโอ้ตีลังกาได้ด้วยอ่ะ โอ้ โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้มาแล้ว โอ้ ฮ่าฮ่านี่ โอ้ยกขาหลังด้วยไงโอ้ โอเค นี่ ไปค้อนวู้ฮู้ค้อนทอง นี่ ว้าววู้ฮู้ค้อนทองเอง ไป ทรานส์ฟอร์เมอร์ นี่อย่างเท่เลย ไปแฟตวู้ฮู้ วิ่งอย่างเร็วดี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 เดอะแฟต ฮานอต ว้าว กากอซิล่า ดีดี ดี ว้าวบัฟฟาโล ว้าว บ๊ายบาย